สำหรับงวดนี้เลขเด่นลาวตรงกับวันจันทร์ที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเลขมงคลดังนี้ หนึ่งสี่หกเจ็ดสาม สำหรับสื่อนำโชคเลขนำโชคและการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน สื่อของคุณนั้นจะมาจากเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสองตัวท้าย สามตัวท้ายของท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ หนึ่งสี่เจ็ดห้าเก้า คนวันจันทร์นะคะ อายุพ่อเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันจันทร์ หนึ่งห้าสี่สามแปด หรือถ้าท่านใดมีกุมารหรือตาไข่ เลขธูปตาไข่ เลขกุมาร ก็เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอังคาร เจ็ดศูนย์แปดหนึ่งสอง คนวันพุธกลางวันจะฝันแม่นในช่วงนี้ก็คือเลขจากความฝัน สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน หนึ่งแปดสองห้าเก้า เลขที่บ้าน เลขที่ทำงาน เลขที่ร้านค้าที่คุณค้าขายเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคล หนึ่งเจ็ดสองห้าสี่ หรือถ้ามีเด็กเล็กๆนะคะ อายุสองขวบสามขวบถามเลขจากเขาหรือให้เขาหยิบเลข คนวันพฤหัสจะมีโชคกับเด็กเล็กๆด้วยนะคะ สองศูนย์หนึ่งเก้าสี่ ถ้ามีน้องหมาน้องแมวนะคะ คุณจะมีโชคกับสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ ให้มันคาบเลขหรือเขี่ยเลขก็ได้ แปดศูนย์หนึ่งห้าเก้า ถ้าไปงานศพงานขาวดำนะคะ อายุคนตายเลขฝาโลงนะคะ หรือเลขรถเข็นศพเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันเสาร์ หนึ่งสามหกสองแปด